ฮะที่เกิดขึ้นกับเอ๊ะจิรากรโอ้โหคนเห็นเต็มไปหมดเมื่อวานเรา
อืม <chuckles> ค่ะ
ฟังมุมของคนที่ขึ้นไปบนเวทีเนาะ
ค่ะ
เขาบอกว่าเลยนะแกว่งแขน
ไปโดน
แค่แกว่งแขนไปโดนเอ๊ะจิรากรเท่านั้นเองวันนี้เราก็รอเอ๊ะจิรากรเนี่ย
ค่ะ
จะไปแจ้งความหรือยัง
มาแล้วใช่ไหมมา
ไปแล้วครับพ่อแม่แม่
เออ
เอ๊ะจิรากรไปแจ้งความเรียบร้อยแล้วพร้อมกับเล่านาทีเกิดเหตุให้ฟังด้วยนะครับว่าไม่ใช่แกว่งแขวนหรอกนี่ซัดเข้ามาเต็มกกหูเลยอะ
นะเหวี่ยงยังไง
โอ้โหยังวิงอยู่เลยเอ๊ะบอกแบบนี้เนี่ยตอนนี้พอไปตรวจปุ๊บหูได้ยินลดลงนะ
อาๆๆ
บอกเดี๋ยวเนี่ย
ค่ะ
เหตุการณ์นั้นนะต้องเอาเรื่องให้ถึงที่สุดเลยจะได้ไม่เกิดเหตุซ้ำแบบนี้อีกกับใครนะครับทีมข่าวช่อง8ไปติดตามความคืบหน้านะฮะสำหรับเรื่องนี้นะครับที่หนุ่มเอ๊ะจิรากรถูกคนเมาบุกต่อยขณะเล่นคอนเสิร์ตในผับย่านรังสิตหลังจากที่เมื่อวานนี้นะครับคู่กรณียกมือไหว้ขอโทษขอโพยอ้างว่าเมาขาดสตินะครับ
ค่ะ เออ
นะคะคุณผู้ชม
วันนี้คุณเอ๊ะมาพร้อมกับกันจอมพลัง
เดินทางมาที่สภ. ประตูน้ำจุฬาลงกรณ์เพื่อที่จะ
พร้อมกับหลักฐานเป็นใบตรวจร่างกาย
เอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะคะ
ผลตรวจร่างกายปรากฏว่าระดับการได้ยินที่
รับรู้
แต่ก็ยังดำเนินการ
หูข้างซ้าย ของคุณเอ๊ะจิรากรเนี่ย
ในทางกฎหมายถึงที่สุดครับ
ได้ยินลดลง
นั่นไง
ไม่อยากบอกอะไร
เป็นไงล่ะ
กระเทือนเนาะแสดงว่าโดนแรงอยู่
ทั้งสิ้นฮะอยากให้มันเป็น case
โอ้
เหมือนกันนะ
study อีกเคส
เออ
ตัวกระเด็นไปขนาดนั้นเลยเนี่ยนะฮะ
หนึ่งดีกว่า แต่ผม บอกว่าอยากให้
อืม
คุณเอ๊ะเปิดใจกับทีมข่าวบอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยตกใจมาก พยายามจะควบคุมสติแล้วนี่ดูภาพจากกล้องวงจรปิดมุมนี้อีกทีหนึ่งเนี่ยฮะเดินขึ้นมาแล้วขึ้นไปบนเวทีเลยนะครับเนี่ยเห็นคนก่อเหตุเนี่ยเดินวนไปวนมาแล้วก็โวยวายอยู่พักใหญ่แล้วก็เดินมาชกเลยนะฮะไม่มีการแย่งไมค์แบบที่กล่าวอ้างด้วยหลังเกิดเหตุยอมรับว่าจนถึงนาทีนี้คุณเอ๊ะยังผวาอยู่เลยอ่ะโอ้ผวาถึงขั้นแบบบ้านเบิร์นไม่กล้ากลับเลยนะฮะงงมากว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นกับตัวเองได้ยังไงแต่อยากดำเนินคดีให้เป็นเคสตัวอย่างว่าไม่ควรมีศิลปินคนไหนถูกทำร้ายฟังเสียงของคุณเอ๊ครับ
อืมๆๆ อืมๆๆ
เขายังไม่ทันพูดอะไรเลยครับพี่ แล้วก็เขาไม่ได้คว้าที่ไมค์ผม ไม่ได้คว้าที่มือผมอะ เขาคว้าที่หูผมอะครับผมรู้สึกว่าทุกคนมีส่วนร่วมสมรู้ร่วมคิดกันอยู่แล้วพี่ดูในคลิป ใช่ครับ
ให้มันเป็นเคสตัวอย่างเลยใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับพี่ เพราะก่อนหน้านี้โยนเงินใส่ก็ทำอะไรไม่ได้ถูกไหมพี่ ขึ้นไปแย่งไมค์ก็ทำอะไรไม่ได้ จนทำลายร่างกายนี่แหละพี่ถึงจะทำอะไรได้
ครับต้องเอาเรื่องบ้างนะถ้าไม่งั้นเนี่ยโอ้โหไม่งั้นอาจจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นซ้ำรอยอีกก็ได้นะแต่เมื่อกี้คนละเรื่องเดียวกันเนาะคนบางคนบอกคว้าไมค์อีกคนหนึ่งบอกคว้าหู
อืม ค่ะ อืม อืมๆๆๆๆอืม
นะฮะคุณเอ๊ะตัดสินใจนี่ครับโชว์ใบตรวจที่เอามาแจ้งความดำเนินคดีเนี่ยนะฮะบอกว่าต้องเอาเรื่องให้ถึงที่สุดเพื่อเป็นมาตรฐานในสังคมโดยเฉพาะความปลอดภัยของศิลปินที่อยู่ในที่แจ้งตลอดเวลาด้วยครับ
ค่ะ ค่ะคือเห็นใจศิลปินนะคะโดยเฉพาะนักร้องนักแสดงที่อยู่บนเวทีอะบางทีไปตามสถานบันเทิงคนที่ไปที่นั่นก็เมาเสียเต็มคาราเบลไง
ใช่
รู้ข่าวไวเข้าใจง่ายกด Subscribe ข่าวช่อง8